โอเคผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็ในเกม Monster Gym Championship นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมกันวันหยุดนะเดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะไปดูกันนะครับผม อ้าว Time Island นะครับเฮ้ย Time Island เข้านะครับ นี่ครับ มีกิจกรรม Lucky Flop มี Turn Rebate นี่ไงมีตัวนี้เข้าครับไปดูกัน โอ้โห มาครับผม มาแล้วนะฮะโปเกมอนเทพนะครับ ก็เดือนละ1ครั้งครับคุณจะเจอโปเกมอน rare นะครับระดับเทพทั้งหมด7ตัวด้วยกัน นะครับผม ก็4ตัวแรกเนี่ยจะเป็น rare แบบที่ต้องเติมเงินอย่างเดียวนะฮะก็จะมี Zacian นะครับ มีโซกาเลโอลูคาเลโอแล้วก็บันกิลัสนะฮะสำหรับ3ตัวท้ายเนี่ย3ตัวหลังนะก็จะเป็นโปเกมอนแบบ SSR ที่เราสามารถที่จะสุ่มกาชาได้เช่นกันนะครับผม7ตัวเลยนะครับเราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้นะเพื่อจะให้มันไปอยู่ในTime Island ที่เกาะที่เราจะไปจับนะฮะ อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นโซกาเลโอเนี่ยรูปจะเปลี่ยนโซกาเลโอตัวหนังสือมันจะเป็นโซกาเลโอนะแต่ว่าผมขอเป็น Zacian แล้วกันอย่างเท่เลยครับ อ่ะโอเค ก็ เกาะเนี่ยมันจะมีอยู่หลายเกาะนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยเรามารับตั๋วฟรีกันก่อนนะฮะเขาแจกตั๋วฟรีแล้วก็เราสามารถใช้เพชรนะฮะ500ตอน500ต่อ1ตั๋วนะครับซื้อได้2นะครับเดี๋ยวผมซื้อก่อนอ่ะ นี่ผมมีตั๋วเยอะแล้วโอเค เกาะที่1นะฮะจะเป็นเกาะการันตี SR นะครับเกาะนี้เนี่ยเราจะยังไม่เจอ Zacian นะแต่เราจะเจอโปเกมอนตามนี้ นี่ SSR ทั้งหมด20ตัวให้เราจะเจอนะ ใครเล่นตัวพวกนี้อยู่ก็สามารถไปหาจับได้นะครับมันจะมาเป็น random นะฮะ กิจกรรมมันอยู่ประมาณ3วันนะครับผม แล้วก็โอกาสที่เราจะได้รับโปเกมอนเทพเนี่ยก็ นี่ตามนี้เลยนะครับผม อ่ะเรามาดูเกาะที่2เกาะที่2จะเป็นการันตี Zacian นะครับการันตี Zacian เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเจอ Zacian อยู่ที่ 20% นะฮะจะต้องใช้ตั๋วที่2ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะใช้เพชรสีลุงซื้อนะครับในราคา500เพชร นะครับต่อ1ตั๋ว วันหนึ่งซื้อได้2ตั๋ว โอเคไหมครับก็จะมีโอกาสเจอ Zacian 20%ส่วนเกาะที่3เนี่ยจะเป็นเกาะการันตี Zacian นะครับกับโปเกมอนร่างแฟลต ก็จะมีโอกาสเจออยู่ที่ 35% แฟลตอีก 10%แล้วเกาะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกาะที่ 100% ต้องใช้ตั๋วพิเศษ Limited Edition เติมอย่างเดียวนะครับเป็นตั๋วทองนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูส่วนเกาะการันตีทั่วๆไปนะครับเพราะว่าสำหรับ ID เริ่มต้นเนี่ย น้องๆก็สามารถที่จะเนี่ยวันนี้เลยใครสร้าง ID วันนี้นะน้องๆก็สามารถที่จับเทพวันนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นใครเล่นสมัครวันแรก ในวันนี้เลยนะที่กิจกรรมมันมาเนี่ยก็ สามารถที่จะจับได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ทุกคนต้องไปซื้อตั๋วไม่ใช่ซื้อตั๋วเลยซื้อโปเกบอลนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ก็แบบ basic ง่ายๆเลยนะครับก็มาซื้อตรงนี้ นี่ครับเบฟสโตนเบฟสโตนไหนวะนี่มาซื้อตั๋วเลยเอ้ยมาซื้อบอลไม่ใช่ตั๋วเลยแหม ซื้อเลยนะครับ เน้น สี Advanced Ball นะฮะที่เป็นสี เหลืองเหลืองดำนะครับ อันนี้จะเป็นตั๋วที่จับ SSR ได้ค่อนข้างดี ผมซื้อหมดเลยนะ ซื้อหมดเลยแล้วก็จะอยู่ใน ไรเส้นตรงนี้อีกหนึ่งอันโอเค อ่ะคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับประมาณนี้ เราเข้าไปจับโปเกมอนกัน ก็ไปดูกันว่าผมจะเจอตัวไหนนะฮะ อ่ะกดเข้าไปเลย โอ้ทาปูบูลูเหรอ อ่ะถึงเราจะไม่ได้เล่นทาบูลูแต่เราก็ขอจับหน่อยผมมี103ลูกนะ ก็จิ้มไปที่ตัวละครครับ แล้วก็กด cast normal cast ถ้าจับไม่ได้มันจะคืนชิ้นส่วน SR แบบสุ่มมานะครับ3ชิ้น อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเข้ารูปจับแล้วจับไม่ได้เนี่ยมันจะให้เป็นฉาดของทาบูลูมาด้วยนะ โอเคไหม ปึ๊บจับไปเราก็สลับกับบอลฟ้าก็ได้ จับไปจับไป Time Island เนี่ยมันมาเดือนละ2ครั้งนะครับ ถ้ามาแบบเทพ7ตัวเนี่ยจะมาเดือนละครั้งส่วนประมาณสักสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันจะมาในส่วนของสุ่มนะครับสุ่มมา ง่ายๆเลยเดือนหนึ่งมา2ครั้งแหละจบ มันจะมาช่วงกลางเดือนกับสิ้นเดือนนะเพราะฉะนั้นนี่ให้ มาเฝ้าระวังดูนะ จับยากเหมือนกันนะไม่ได้จับง่ายๆนะครับตรงนี้ ปึ๊บ ผมถึงผมจะไม่ได้เล่นทาบูบูลูนะอ่ะโอเคคราวนี้เนี่ยจะบอกกันว่าถ้าเกิดว่าเราสละสิทธิ์ไม่เอาทาบูรูได้ไหมได้นะครับโดยการออกไป นะครับโดยการออกไปแล้วเรากดคำว่า destroy นะฮะมันจะทำลายเกาะนี้ทิ้งนะครับแล้วมันก็จะให้เราใช้ตั๋วเข้าไปใหม่ อย่างผมเองผมมี40กว่าตั๋วเอ้าเฮ้ยทาบูโคโคเท่ครับน่าเล่น นั้นผมเอาทาบูโคโคแล้วกัน ทีมสายฟ้า จับเลย ไม่ยอมง่ายๆอ่ะจับไปเลย โอ้ใช้บอลสลับกันนะครับ มันก็จะจับยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าได้มานี่คือคุ้มมากนะครับใครที่ได้ SSR เล่นตั้งแต่วันแรกอะ สมมุติสมัครปุ๊บเนี่ย5 ทีคุณจับได้เนี่ยคือจบเลย เอาไปปั้นได้ยาวๆเลย คือแทบจะไม่ต้องเล่น SSR เลย สบายเลยครับ ส่วนตัว SSR ที่น่าใช้งานก็ทำคลิปไปแล้วผมทำคลิป10อันดับ SSR ที่น่าใช้งานอยู่ครับลองไปดูได้ในช่อง นี่ผมทำไล่ทำกราดอน12ดาวอยู่ ขาดอีกแค่4ตัวเท่านั้น แอบไปข้างหลังแอบไปข้างหลัง จะเอ๋ จับยากเหมือนกันอ่ะค่อยๆจับไปนะครับตรงนี้ โอ้โหจับบอลฟ้าได้ครับ โอ้โห หมดบอลดำไป31ลูกแต่บอลฟ้าได้เฉยอ่ะที่เหลือถ้าอยากจะจับตัวอื่นก็จับได้นะครับอย่างผมมี Thunder Flash เดี๋ยวจับ Thunder Flash สักตัวหนึ่ง จับสักหน่อย จับ Thunder Flash นะฮะ อ่ะโอเคได้ Thunder Flash มานะครับ นี่แม่งก็ไม่ต่างกับตัวเดิมเลยอ่ะโอเคที่เหลือเราก็จะไล่จับตัวเดิมก็ได้นะครับหรือเราจะกดออกจากเกาะเหมือนเดิมก็ได้ครับแล้วค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้เช่นกันเนาะอ่ะกิจกรรมแรกก็มาจับกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่สร้างดีใหม่วันแรกสามารถรับ SR ได้เลยนะโอเค ต่อมานะครับก็ กิจกรรม อ๋ออันนี้มันจะต้องไปหมุนวงล้อครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อน ไหนวะ อ่ะนี่ครับ Collection อัลบั้มนะฮะ ก็มารับเพชรได้ตรงนี้นะครับมีเพชรแจก อ่ะหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มี Exchange House โอเค Exchange House นี่น่าสนใจมากๆสำหรับ Exchange House เนี่ยก็ให้เราไปหาในส่วนของตั๋วนี้มาตั๋วโปเกบอลตรงนี้ครับรูปโปเกบอลนะเป็นโปเกมอน Exchange Ticket นะครับก็สามารถใช้ แลกของรางวัลได้นะครับสามารถหาได้จากด่านผจญภัยเดี๋ยวผมพาไปดูเพียงแค่ กวาดล้างเท่านั้นนะครับ เนี่ยแค่ sweep เข้าไปจบ เนี่ยจะได้รับ3ตัว4ตัวก็ว่าไปเนาะ โอเคอ่ะลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวหาด่านที่มัน กวาดล้างมันๆหน่อย อ่ะล้างไป ล้างไปเลยนะครับกวาดล้างไปเรื่อยๆอ่ะเราไปดูกัน ผมก็ได้มาจำนวนหนึ่งหลักร้อยใบนะครับ ก็อย่าเอามาใช้แลกกันนะตรงนี้เราเข้าไปที่ activity นะครับไปที่ exchange house มี200นะอ่ะของรางวัลมีอะไรให้แลกบ้างนะครับเดี๋ยวเราไล่จากข้างล่างเนาะล่างก็จะมี Startup CD Writer นะครับ Up CD นะครับผม ตัวนี้ก็4ใบนะแล้วก็มีโปเกมอนธรรมดานะครับใช้10ใบMega Pokeball ใช้20ใบแล้วก็นี่ครับ Advanced Pokeball ใช้80ใบอันนี้ผมแนะนำให้แลกไว้นะครับแล้วก็รวมถึงตั๋วซินตั๋วกาชาครับเหรียญกาชา Silver Poke Coin นะครับ20นะฮะแล้วก็กาชาระดับสูงนะครับ35แล้วก็TM Space Time Blade นะฮะใช้100นะครับแล้วก็นี่ครับ Space Time Blade ที่เป็นพื้นม่วงนะแล้วก็มี Marshadow กับ Elite แต่ว่าไอ้3ตัวบนเนี่ยมันจะต้องมีตั๋วทองด้วยซึ่งตั๋วทองต้องได้จากการเติมเนาะสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ตั้งแต่ไอเทม Space Time สีเขียวลงมาครับทั้งหมด7ชิ้นหลักๆผมก็จะแลกเป็นโปเกบอลแหละ นะครับผมคิดว่าโปเกบอลนี่ผมใช้งานเยอะที่สุด หรือใครจะแลกเป็นตั๋วกาชาก็ได้เอาไปสุ่มกาชาอีกทีนึงเนาะอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ